5 เคล็ดลับลดน้ำหนักในวัย 40 อัพขึ้นไปนะคะ คนเราเมื่ออายุเข้าสู่วัย 40 ปีขึ้นไปนะคะ ระบบเผาผลาญก็เริ่มจะลดลงนะคะ ขณะเดียวกันฮอร์โมนต่างๆ ก็เริ่มที่จะทำงานน้อยลงนะคะ ก็จะซึ่งเป็นสาเหตุทำให้คุณเป็นโรคอ้วนนะคะ และบางคนก็ลงพุงด้วยนะคะ ขณะเดียวกันโรคเรื้อรังต่างๆ ก็เริ่มที่จะตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเบาหวานความดันไขมันหรืออะไรต่างๆ ก็เริ่มที่จะตามมานะคะ ขณะเดียวกันวัย 40 ปีขึ้นไปนะคะ คุณก็จะเป็นวัยที่ทุ่มเทให้กับการทำงานนะคะ ซึ่งบางท่านก็ หน้าที่การงานก็เริ่มที่จะสูงขึ้นนะคะ ก็จะเป็นผู้บริหาร พอเป็นผู้บริหารส่วนมากก็จะทำงานออฟฟิศประชุมทั้งวันนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตในกิจวัตรประจำวันแต่ละครั้ง คุณก็จะใช้พลังงานค่อนข้างน้อยนะคะ ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้คุณอ้วนได้นะคะทีนี้เรามาดูแลเรื่องอาหารนะคะ ว่าเราจะดูแลอาหารยังไงนะคะ เพื่อ ควบคุมน้ำหนักไม่ให้อ้วนนะคะ หรือใครที่อ้วนก็จะได้ลดความอ้วนลงนะคะ ข้อที่1เลยก็คือทานอาหารให้ได้ครบทั้ง5หมู่นะคะ โดยเฉพาะเน้นทานข้าวเป็นพวกข้าวไม่ขัดสีนะคะ เน้นทานโปรตีนจากธรรมชาติพวกเนื้อสัตว์ไม่ติดมันไข่ถั่วธัญพืชต่างๆนะคะ ข้อที่2เลยก็คือ งดอาหารมันและของทอดทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นขาหมูติดมัน ไก่ชุบแป้งทอดข้าวหมูกรอบอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือหมูสามชั้นอะไรต่างๆ ที่เอามาทอดกรอบๆอะไรประมาณนี้ลดลงนะคะงดเลยนะคะ แล้วควรทานเป็นอาหารที่ปรุงด้วยแบบต้มนึ่งย่างอบอย่างนี้จะดีกว่านะคะ ส่วนอาหารที่มีกะทิเป็นส่วนผสม เช่นพวกแกงเผ็ดนะคะ หรืออาหารที่เป็นแกงบดต่างๆนะที่มีกะทินะคะ ก็ควรจะงดด้วยเช่นกันนะคะ ข้อที่3เลยก็คือการทานผักผลไม้ที่มีกากใยไฟเบอร์สูง เช่นพวกผักใบเขียวนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้เราอิ่มท้องได้นานนะคะ แล้ว ป้องกันอาการท้องผูกด้วยนะคะ ขณะเดียวกันผลไม้ควรเลือกทานผลไม้ที่รสไม่หวานจัดจนเกินไปนะคะ ข้อที่4เลยก็คือการหลีกเลี่ยงอาหารหรือของหวานต่างๆนะคะ อาหารกรุบกรอบนะคะ เช่นพวก เบเกอรี่ ชานม น้ำหวานเครื่องดื่มหวานๆต่างๆนะคะ ก็ให้งดเลยนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่5เลยก็คือการดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำให้ได้วันละ 2.5 ถึง 3 ลิตรต่อวันนะคะ เพื่อจะเป็นการกระตุ้นระบบเผาผลาญของเราให้เพิ่มขึ้นนะคะ รวมทั้งจะทำควรดื่มน้ำก่อนมื้ออาหาร 30 นาที 2 แก้วนะคะ เป็นการให้ร่างกายเรารับรู้ว่าต่อไปเราจะทานอาหารเข้าไปแล้วนะคะ ก็ ง่ายๆแค่นี้เองลองเอาไปปฏิบัติดูนะคะ ตอนนี้ครูนางก็ยังมีคอร์สลดน้ำหนักอยู่นะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถทักมาที่ ID Line ของครูนางได้นะคะ ส่วนใครที่ต้องการสาระดีๆจากครูนางนะคะ ติดตามเพจครูนางสอนลีนทั้งทาง YouTube Facebook TikTok IG ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ